ร้านลิงกังบริการ gift pass Roblox ไม่ว่าจะเป็นรหัสไก่แวนการ์ด 99 คืน Anime Crusaders หรือ map อื่นๆ ก็มีให้เลือกมากมาย หรือบริการเติมเกมที่ใส่ใจลูกค้าดังลูกลิงในฝูง น้องๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณดูอีกครั้งด้วยนะผม โดยคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมา showcase unit ที่มีชื่อว่าเอลซ่าจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองนะครับผม ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราจะได้รับหลังจากที่เรา EVO ตัวละครลุงทั้งหมด 3 ตัวในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยเนาะ ในส่วนของตัวเอลซ่านะครับผมก็นางเนี่ยจะสามารถวางได้ทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่โมนานะเราก็จะมีค่าวางอยู่ที่ 1,000 นะครับ แต่ว่านี้พี่ใส่ Memoria ก็เลยเป็น 910 เนาะ แล้วก็อัปเกรด cost จาก 119,500 นะครับผม แล้วก็พอใส่ Memoria แล้วอันนี้คือพี่มี Jack of All ไง มันก็เลยลดค่าอัพ 10%นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามี Jack of All ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 107,550 นะครับสำหรับตัวของ Armor Mage นะครับผม หรือว่า Elsa ก็มีท่าการโจมตีอยู่ประมาณ ต้องพูดว่าเป็น 3 ท่า เป็นร่างไม่ใส่เกราะ เป็นร่าง Valkyrie และร่าง Duelist นะครับผม เพราะว่าร่าง Vanguard เนี่ยไม่มีตัวของท่าการโจมตีเนาะโอเคสำหรับในส่วนท่าการโจมตีแรกนะครับ จะเป็นท่าเหมือนกับฟันเข้าไปนะ นี่จะเป็นท่าแบบนี้เลยนะครับวงการโจมตีจะเป็น cone AOE นะครับผม แล้วก็จำนวนฮิตจะเป็น 1 ฮิตนะครับโอเคอันนี้ระหว่างนี้เราก็ขอเก็บไอ้ Requip ไปก่อนนะ เราจะได้เปลี่ยนเป็นร่างต่อไปนะครับผม เวลาเราจะเปลี่ยนร่างเราจะต้องเก็บหลอด Requip ให้เต็มด้วยนะ ถึงจะสามารถที่จะกดไอ้นี่ได้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับร่าง Valkyrie นะครับ นี่มาจะเป็นร่างติดปีกนะครับผม โอเค จะทำการนี่ warp ไปแล้วก็ฟันดาบนะครับผม ร่างนี้เนี่ยจะมีจำนวนการโจมตีอยู่ที่ 5 ฮิตนะครับผม แล้วก็เป็น cone AOE เหมือนกันนะ โอเคใกล้ละแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นร่างของ Duelist นะครับ Duelist ก็จะเป็นเหมือนร่างโลนินนะโอเคปุ๊บโอเคเราเปลี่ยนเป็นร่างโลนินเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลย ร่างโลนินก็วงการโจมตีจะเป็น cone AOE เหมือนกันนะครับ อันนี้จำเป็นจำนวน 2 ฮิตเนาะจะเป็นการเหมือนสะบัดแบบว่าเป็นหมุนดาบแล้วก็ฟันนะครับผมฟึบอาจจะเป็นท่าฟันแบบนี้โอเคอันนี้ก็คือท่าการโจมตีของตัว Armor Mage นะครับผม ต่อไปในส่วนของตัว Passive นะครับ Passive ของนางเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 Passive นะครับผมก็โดย Passive แรกนะครับผม Team Leader สรุปง่ายๆก็คือ buff damage แล้วก็ตีทะลุลดทอน damage นะครับรายละเอียดก็คือ เมื่อ unit ขยับพื้นที่นะครับจะ buff damage 50%เป็นระยะเวลา 30 วินาที เมื่อ unit buff ตัวอื่นนะครับจะทำการ buff ตัวเองหลังจาก buff เพื่อนหมดเป็นระยะเวลา 30 วินาที และถ้า unit ตัวนี้ถูก buff นะครับจะโจมตีทะลุการลดทอน damage นะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ในเรื่องของร่าง Valkyrie เนี่ยมันจะมีการ warp ไปหาศัตรูใช่ไหมครับการโจมตีครั้งแรกอาจจะ warp ไปหาศัตรูนั่นจึงทำให้การโจมตีครั้งแรกของจากร่าง Valkyrie เนี่ยจะบวก damage 50%นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของถ้า buff เพื่อนหมดจะ buff ตัวเองเป็นระยะเวลา 30 วินาที ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความสามารถของร่าง Valkyrie เปลี่ยนเป็นร่างอื่นนะครับผม ตัวของร่าง Vanguard เนี่ยเป็นร่าง Valkyrie เนี่ยก็จะได้รับ buff ที่ buff เพื่อนเนี่ยมา buff ให้ตัวเอง 50%แล้วก็พอเวลา Valkyrie warp ไปก็จะได้อีก 50%ก็เป็น 100%ประมาณนี้แล้วสมมติว่า Vanguard นะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวของ Duelist นะครับก็จะบวก 50%อย่างเดียว ก็จะคือจะไม่มีความสามารถที่ warp ไปตีศัตรูแล้วจะบวก damage อะไรทำนองนี้เนาะโอเค ต่อไปก็ในส่วนของ passive ที่ 2 นะครับ สรุปง่ายๆก็คือตัวของเก็บหลอดเปลี่ยนเกราะแล้วก็ buff unit อื่นนะครับ รายละเอียดก็คือมีหลอดการสลับตัวนะครับ การโจมตีเนี่ยจะเพิ่มหลอด 15%และเมื่อหลอด 100%เนี่ย unit จะสามารถเปลี่ยนเกราะได้โดยการใช้หลอด 100%นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเกราะต่างๆเนี่ยก็จะมีธาตุเสริมให้กับเกราะด้วยนะครับผม แล้วก็ในระหว่างที่สวมเกราะนั้นๆเนี่ยก็คือมันจะได้รับธาตุใหม่นั่นเอง ก็คืออย่างอันแรกเนี่ยก็จะได้ Cosmic อัน 2 จะได้ Curse อัน 3 ก็จะได้ Passion นั่นเองนะครับผม แล้วก็เวลาได้รับธาตุใหม่แล้วจะ buff unit อื่นๆในระยะ 20% damage เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับผม ต่อไปในส่วนของ passive ที่ 3 นะครับ ง่ายๆก็คือ damage dot นะครับ แล้วก็เก็บหลอดไวขึ้นนะครับผมรายละเอียดก็คือเมื่อเวลาเราใช้งานหลอดไปแล้วนะครับ จะมอบเลือดไหลให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะทุกตัวเป็นจำนวน damage 10%แล้วก็ระยะ 8 วินาที เมื่อมีศัตรูติดสถานะ dot ในระยะเนี่ยจะได้รับหลอดเพิ่มขึ้นคูณ 2 จากการโจมตีนะครับเมื่อ unit สูญเสีย buff แล้วจะเปลี่ยน buff เป็นสถานะเลือดไหลใส่ศัตรูเป็นระยะเวลา 8 วินาที cooldown 5 วิ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าในส่วนของตัว passive ที่ 3 เนี่ยมันอาจจะคำนวณยากนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะไปปวดหัวในส่วนของตัวคำนวณ damage DPS แล้วกันนะครับโอเคสำหรับในส่วนของตัวละครนี้นอกจาก skill passive แล้วก็จะมี skill กดด้วย Requip นั่นเองตัวนี้เนาะโอเคในส่วนของ skill กดนะครับผมจะมีทั้งหมด 3 อันจะเป็น Valkyrie Duelist แล้วก็ Vanguard อย่างที่บอกไปเนาะโอเคเราไปในส่วนของตัวอันแรกเลยนะครับผมก็ Valkyrie นะครับจะได้รับธาตุ Cosmic นะครับการโจมตีครั้งแรกจะทำการสลับที่ไปหา unit ที่ไกลที่สุดในทางเดินนะครับผมแล้วก็การโจมตีจะการันตีทุกฮิตก็คือเพิกเฉยอัตราการหลบหลีกนั่นเองนะครับต่อไป skill กดที่ 2 Duelist นะครับจะได้รับธาตุ Curse นะครับผมการโจมตีในร่างนี้จะทำการมอบสถานะเลือดไหล ซึ่งทำ damage 40%เป็นระยะเวลา 8 วินาที เมื่อใดก็ตามที่สถานะเลือดไหลหมดลงทำการมอบสถานะเผา ซึ่งมีระยะเวลาเท่ากับตัวของสถานะเลือดไหลนั่นเอง แล้วก็ damage เท่ากันด้วยนะครับโอเคอันนี้คือความสามารถของDuelist ต่อไป เกราะที่ 3 เกราะ Vanguard นะครับผมก็คือจะได้รับ Passion นะครับ buff unit เพื่อนทุกตัวที่อยู่ในระยะด้วย damage 50%และระยะ 20%และลดค่า up ลง 10%ซึ่งร่างนี้ก็จะไม่ทำการโจมตีนะครับผมร่างนี้โกงมาก จริงๆร่างนี้คือเป็นร่างที่เป็นยืนพื้นก่อนที่จะสลับไปร่าง Valkyrie หรือไม่ก็ Duelist เลยนะครับโอเคอันนี้คือ ความสามารถของตัว Active Skill ต่อไปเราจะไปพูดถึง Memoria กันนะครับ Memoria จะมีทั้งหมด 3 Passive นะครับ Passive แรกง่ายๆเลยก็คือ dot ทะลุเกราะนะครับ Damage dot เนี่ยที่มอบให้กับ unit นะครับผมจะทำการทะลุเกราะนั่นเองก็คือเวลาเราตีจะสังเกตได้ว่าคือตัวของลินเนี่ยจะมีเกราะอย่างเงี้ยก็คือเวลาโจมตีปุ๊บมีไฟมีเลือดไหลก็คือเข้าเลือดเลยจะไม่ติดในส่วนของเกราะอะไรทำนองนี้เนาะต่อไป passive ที่2นะครับใช้หลอดน้อยลงนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่ unit ตัวนี้ทำการใช้หลอดนะครับจะทำการคืนค่าหลอด 30% นั่นหมายความว่าจะใช้ 70% นั่นเองนะครับต่อไปในส่วนของ passive ที่3 Team Player นะครับเมื่อใดก็ตามที่ buff เพื่อนจาก unit หมดนะครับก็คือ buff ของ unit ตัวนี้หมดเวลาที่มอบให้กับตัวอื่นๆเนี่ย buff ตัวนั้นเนี่ยจะนานขึ้นนั่นเอง ประมาณนั้นนะครับผมก็คือตัวของเพื่อนเนี่ยจะได้รับ buff ค้างไว้จนกว่าเหมือนเราจะแบบกว่าเราจะวนหลอดมาซึ่งถ้าสมมุติว่าเราขยันกดเปลี่ยนร่างอะไรเงี้ยคือ buff ในส่วนของการให้ตัวอื่นก็จะไม่ค่อยขาดอะไรทำนองนี้เนาะ โอเคในส่วนต่อไปในส่วนของสิ่งที่พี่มองว่าแม่งโคตรจะปวดหัวแล้วนะครับก็คือในส่วนของการคำนวณ DPS นั่นเองนะครับ คำนวณ DPS ตอนนี้เนี่ยคือพี่ทำแยกมาหลายอันมากก็เดี๋ยวพี่จะพยายาม ขึ้นภาพแล้วก็จะพยายามประกอบการแบบว่าประกอบภาพให้เห็นด้วยแล้วกันนะครับฉะนั้นตัวนี้อาจจะนานนิดนึงเนาะโอเคสำหรับในส่วนของตัวนี้เนี่ย ร่างแรกนะครับผมเราวางร่างแรกก่อน ร่างแรกแบบไม่มีอะไรเนาะก็คือ damage จะยืนพื้นอยู่ที่ 1.49 ล้าน cooldown 7.2 7.1 วิบางทีมัน 7.2 บางที 7.1 นะครับผมก็DPS จะอยู่ที่ประมาณ 207,594 นะครับนี่คือการโจมตีพื้นฐานสำหรับร่างแรกร่างที่ไม่ใส่เกราะต่อไปวิธีการคำนวณนะครับผมก็คือเป็นร่าง Valkyrie ก็คือเปลี่ยนเป็น Valkyrie เลยไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบว่าในส่วนของร่าง Vanguard ก่อนแล้วมา Valkyrie เป็นสูตรแรกก่อนเนาะจะได้ไม่งงนะครับสูตร Valkyrie ก็คือการที่เรากดเป็น Valkyrie ไปเลยเดี๋ยวรอให้มันตีถึงก่อนโอเคอันนี้ตีถึงแล้วกดเป็นร่าง Valkyrie นะครับร่าง Valkyrie มันก็จะมี passive ของมันอยู่ก็คือในส่วนของการที่การโจมตีครั้งแรกจะ warp ไปจะสังเกตเห็นไหมก็คือจะทำให้บวก damage 50% นะครับจาก damage 1.49 จะเปลี่ยนเป็น 2.23 ล้านนะครับผม เขาเรียกว่าคำนวณกับตัว DPS แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 311,391 นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถบวกเพิ่มได้มากกว่านี้อีกนะครับถ้าสมมุติว่าตัวของเอลซ่าเนี่ยทำการเข้าร่าง Vanguard ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นมีตัวของ unit อยู่ในระยะด้วยนะครับก็คือรับ damage 50% จากตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดร่าง Valkyrie นะครับโอเค พี่จะรอกดให้ดูนะ ปึ๊บโอเคเราเปลี่ยนปึ๊บตอนนี้เราจะได้ 50% เนี่ยคือจะได้จากการที่เรา buff เพื่อนและมันเปลี่ยนมาเป็น buff ตัวเองแล้วก็การโจมตี warp 1ครั้งก็จะเป็นอีก 50% ก็เป็น 100% ซึ่ง damage สูงสุดก็จะอยู่ที่ 2.98 ล้านนะครับในฟอร์มนี้เนาะแล้วก็ DPS จะอยู่ที่ประมาณ 415,000 นะครับผมแต่ว่าในที่พี่จดไว้มันเป็น 13,000 เนาะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะมีตัวแปรเล็กๆน้อยๆซึ่งโอเคไม่ว่ากันนะครับผมอันนี้ก็คือในสูตรของการที่เราจะรีด damage จากร่างนี้ให้ได้มากที่สุดก็คือการเปลี่ยนจากร่าง Vanguard แล้วก็มาเป็น Valkyrie นั่นเองนะครับ ต่อไป อีกร่างหนึ่งนะครับก็คือร่างของ Duelist นะครับตัวของ Duelist มันจะมี 20%ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันได้จากระบบอื่นเนาะ damage ยืนพื้นก็จะไม่ต่างจากร่างปกติเลยนะครับก็คือ 1.49 ล้าน รวมDPS แล้วก็คือ 207,594 นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเล่นในสูตรของการที่เราเปลี่ยนจากตัว Vanguard มาเป็นตัว Duelist นะครับจะได้รับ buff damage 50% ในตัวร่าง Vanguard นั่นเองนะครับก็จะเป็น damage 2.23 ล้าน แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 311,000 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดขายของมันไม่ใช่แค่ damage เหมือนกับตัวร่าง Valkyrie แต่ร่างนี้เนี่ยมีจุดขายของการที่จะมี damage เผาและ damage เลือดไหลด้วยจะสังเกตได้ว่า damage เนี่ยมันจะมีเด้งตลอดเห็นปะนี่มันจะเป็น damage dot ที่เด้งอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมี 1.2 ฉะนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณ100,000แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น 1 เท่าก็คือ damage ยืนพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 96,730 นะครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรออันนี้คือ damage มันทับกันอยู่ ซึ่ง เดี๋ยวรอมันนี่ก่อนเนาะนี่มันจะเริ่มมันจะค่อยๆกลับมาปกติแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็คือในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราได้รับ buff จากเกราะ Vanguard มา 50%เราก็ ทำการใช้ damage จากตรงนี้นะครับ เราจะได้รับ damage ที่ 145,000 ซึ่งมันจะเป็น 2 ครั้งก็คือ bleed 145,000 และเผา 145,000 ก็จะเป็น 290,000 โดยประมาณ ถ้าเป็น DPS ร่างนี้แบบสูงสุดเราจะสามารถดันได้อยู่ที่ประมาณ 601,000 นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของร่าง Vanguard แล้วก็แบบร่าง Vanguard มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ฉะนั้นเราก็จะไม่ลงลึกเนาะเพราะมันไม่มีท่าโจมตีแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการผสมผสานกับตัวของเกราะอื่นมากกว่าเนาะโอเค ต่อไปนะครับในส่วนของตัว เลือดไหลจาก passive ที่ 3 นะครับนี่ passive ที่ 3 จากที่พี่ลองดูเลขที่เด้งมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 18,602 อันนี้คือตั้งต้นก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเราได้ buff 50%จะเป็น 27,000 และถ้าเราได้ buff 100%เราจะได้สูงสุดอยู่ที่ 37,000 นะครับ การคำนวณก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเอา damage DPS สูงสุดของแต่ละการสูตรการเล่นเนี่ยมาตั้งนะครับ แล้วก็เอาตัวของเลือดไหล passive ที่ 3 บวก damage 100%มาตั้งเนี่ย ก็จะได้รับในส่วนของ damage DPS อยู่ที่ประมาณ 450,000 แล้วก็ 638,000 นะครับผม ตัวของ damage ก็จะประมาณนี้เลย ถามว่ามันยากไหมที่จะทำมันก็ไม่ยากนะ คือถ้าสมมุติว่าเป็นหลอดอันนี้เลยเนี่ย แบบ pure ๆเลยร่วมกับเมโมเรียเนี่ยอาจจะยาก แต่ว่าถ้าพี่แนะนำนะตัวนี้นะ Black Spirit โคตรของโคตรดี คือถ้าสมมุติว่า 100%บวกบวกๆเนี่ยจะชัดมากเพราะว่าการเก็บหลอดของแต่ละครั้งของตัวเอลซ่าเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ 15%ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ 100%บวกก็จะเป็น 30 ถ้าสมมุติว่ามันตีตัวไอเลือดไหลหรือว่ามีแบบ status effect ที่เป็น damage dot อะไรอย่างงี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งเผลอๆอาจจะเป็น 60%พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น 60%หรือ 45%เออเราลองเลยก็ได้เนาะโอเคพี่ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถกดผ่านตรงนี้ได้ไหมถ้าเรากดผ่านตรงนี้ได้จะดีมากโอเค นางชื่ออะไรนะ Armor Mage ใช่ไหมโอเค เราจะลองใส่นางดูนะ เราไม่สนว่าอันนี้เท่าไหร่เราก็ใส่สัก 20 12 12 แล้วก็ Memoria เราเอาเป็น Armor Mage Day Off ส่วน Familiar เราอาจจะเอาเป็น Black Spirit นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่า Black Spirit มันจะเกณฑ์เท่าไหร่อ่ะอ๋อ100%นะ ดีมากดีมาก โอเค นี่ตีเริ่มต้นที่ 30%เลยนะ โอเค แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวให้นางเก็บ stat ไปก่อน แล้วก็ พอทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสลับร่างเป็นตัวของ Duelist นะ เพราะว่า Duelist มันจะมีการเลือดไหล ฉะนั้นมันจะเก็บหลอดได้ดีกว่านะ ดูดิ เก็บหลอดไวมาก ใช่ไหม อันนี้พี่ไม่แน่ใจมันจะไม่ติดหรือเปล่าเนี่ย เออ โอเค ถ้าอันนี้เป็น 30 ใช่ไหมสมมติแล้วกันว่าอันนี้เป็น 30 นะ เดี๋ยวลองดูว่าจะขึ้นเท่าไหร่45 หรือ 60เคขึ้น 60 เลย เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิน100เนี่ย พี่มองว่าเอาสัก110บวกบวกอ่ะอาจจะตีฮิตเดียวแล้วเปลี่ยนร่างได้เลยนะเนี่ยเราเปลี่ยนร่างได้อีกแล้วเห็นปะ เนี่ยเปลี่ยนร่างต่อ อันนี้ตี ตีปุ๊บขึ้น 60%แล้วก็ ต่อไปเราก็จะเป็นนี่ อันนี้มันก็จะเป็น 90 ใช่ไหมเพราะว่าตัว bleed มันหายไว ซึ่งจริงๆแล้วเราจะได้เปลี่ยนฟอร์มไปแหละ เพราะว่าเรามีตัวของ Memoria ด้วย แต่ทีนี้ Memoria ตรงนี้มันไม่ขึ้นไง เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ work ไปนะ แล้วก็สลับได้เลย ซึ่งสมมุติว่าถ้า อยากใช้ Familiar Black Spirit เนี่ย พี่มองว่าสลับเป็น 3 1 3 2 3 1 3 2อ่ะน่าจะดีนะ น่าจะได้อยู่นะ เออ เนี่ย แล้วเราก็สลับได้แบบชิลมาก ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือFamiliar ที่เหมาะสมกับ Memoria ที่ตรงสายนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของการรีวิวตัวละคร Armor Mage หรือว่า Elsa จาก Fairy Tail ก็ DPS อย่างที่บอกไปนะครับ ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตัวของ DPS อาจจะไม่ตรง 100%ใครที่อยากรู้จริงๆ แนะนำให้ลองไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับ พี่ก็ไม่ได้เก่งการคำนวณมาก แต่พยายามหาข้อมูลที่มีหลักมีแหล่งมาคำนวณให้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ